คือคอนเซปต์ของอ t r u ูนี้เนี่ยเป็นสาวผิวเข้มทั้งคอนเซปต์เลยตั้งแต่ปก cover ที่เป็นอดูซาวา ก็เลยคิดว่าเราก็ควรเลือกสาวไทยที่มีสีผิวแทนไปจนถึงลูกครึ่งผิวดําซึ่งตอนนี้เราแคสติ้งมาได้5คนซึ่ง5คนนี้เป็นสาวลูกครึ่งผิวดํา2คนแล้วก็เป็นสาวไทยแท้ที่มีโครงไทยเลยอ่ะสคนพอสาวผิวเข้มเนี่ยนึกถึง h e r ร์บริที่ถ่าย n a โอม c แคมเบลล do you remember the first time music video มิคาเอลแจ็กสันก็ Herb ์บริดทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสีของรูปมันจะเป็นสีซีเปียสีขาวดําผสมซีเปียทั้งหมดแล้วก็เป็นเสื้อผ้าของอสดีนอารายาเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์พิกก็เลยนึกกลับไปถึงตอนนั้นว่านีพอดีมันแมทก,กันกับลายเสือที่เป็นซีสั้นนี้พอดีก็เลยพยายามลองหาลายเสือให้มันได้ซึ่งก็ได้มาพอสมควร้เรค่รงแกืา จริงๆผู้หญิงที่มีสีผิวเข้มเนี่ยข้อได้เปรียบของเขาคือเขาใส่เสื้อผ้าโทนสว่างสะอาดเลยก็ได้ขอโทษลูกหรือจะใส่โทนสีกดำพวกสีสดพวกลายพิมพ์เขาจะใส่ลายพิมพ์ได้สวยกว่าสาวผิวขาวส่วนลายเสือจะเป็นทิปปิคอลลายที่เขาใส่กันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วง่ายอยใช่ไหมสบายนะว่าต้องบอกคำนี้คำนี้อ่าโอเคคำกับพิงค์ไปพิงคไปพิงค์ไปค์ไปขอโทโทษนะเขาต้องมือต้องเซ คือจริงๆมันอยู่ที่คาแรคเตอร์สาวผิวสีเนี่ยจริงๆถ้ามีความมั่นใจปุ๊บเนี่ยนะคาแรคเตอร์ที่ออกมาเนี่ยใส่เสื้อผ้ารู้สัดส่วนตัวเองสาวผิวสีเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้ง่ายกว่าสาวผิวขาวนะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูว่าตัวเองตรงไหนสวยมีจุดเด่นตรงไหนมีจุดด้อยตรงไหนหาตัวเองให้เจอลองไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกจนรู้ว่าเราใส่แบบนี้แล้วสวย